สวัสดีครับ วันนี้มากับชุด local นะฮะ เพราะว่าผมเป็นคนชอบใส่ชุด local จะได้ช่วยสนับสนุนชาวบ้านนะครับ จะได้ ไปอุดหนุนชาวบ้านกันด้วยนะฮะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ผมว่ามันไม่ได้แย่เสมอไป ทุกปัญหายังมีโอกาสครับ แต่สิ่งที่ keyword สำคัญที่ผมจะบอกวันนี้คือการในการในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะครับ อาจจะไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรนะครับ มันเป็นประสบการณ์ตรงจากของผมเองนี่แหละก็คือ ทำอะไรช้าไปนิดเดียวเองอะคู่แข่งนำไปยี่สิบเก้าไปเลยอะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ คิดแล้วต้องทำแต่ ลดการเสี่ยงให้ได้มากที่สุด ลดการเสี่ยงคืออะไรคือนะครับคือการ research นะครับ research ทุกคู่แข่งเลย research ทุก detail ไม่ว่าจะเป็นการตลาดหรือว่าอะไรก็ช่างไม่ว่าไม่ใช่ว่ามีแต่เงินแล้วไปทำนะ แต่ถ้าคนมีแต่เงินถ้าแบบรวยแล้วอะมากๆก็มีพนักงานก็จ้างเขา research ไปอันนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกเนาะแต่ถ้าคนไหนที่ยังเป็น เอส เอ็ม อี อยู่นะครับ ก็อยากให้มีเงินอีกก้อนหนึ่งนะครับ research เองเลยใน Google นะฮะหรือในเพจเนี่ย search ไปเลยอยากทำอะไร research ให้ได้เยอะมากที่สุดทำให้เร็วมากที่สุด คิดและทำเลยนะครับ แต่ทำแบบมีคุณภาพนะครับ ใช้เงินทุกเม็ดทุกสตางค์ให้อย่างมีคุณภาพ ผมก็เคยที่แบบทำเร็วแต่แบบ research น้อยไปหน่อย ก็แบบ เจ๊งหลายแสนอะเออครับพอเข้าใจว่าแต่ เราก็อย่าไปคิดว่ามันคือเจ๊ง เราคือคิดว่ามันคือหนังสือเล่มหนึ่งที่มีราคาสี่แสน อืมเท่านั้นเองเราก็จะรู้สึกสบายใจนะครับ ถามว่ามันเยอะไหมไม่เยอะหรอก เพราะว่าเราต้องคิดว่า วันข้างหน้าเราจะได้กำไรต่อ ไอ้หนังสือเล่มเนี้ย ยี่สิบล้านห้าสิบล้าน เราจะต้องเอาให้มันให้ได้ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ ก่อนอื่นเลย มีเป้าหมายที่ชัดเจน และลงมือทำให้เร็วทำให้ไวนะครับ เพราะยุคนี้มันเป็นยุค อ่า อินเทอร์เน็ตนะครับอ่าผมลืมให้เครดิตอะจำชื่อเขาไม่ได้ ขอโทษ คนเขาบอกว่าประชากรที่เยอะที่สุดนะครับ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเป็นประเทศจีนใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ คือโลก อินเทอร์เน็ตนะครับ นี้ผมลืมชื่อจริงๆแต่ผมชอบดูเขามากเลยนะอ่านะฮะ ดังนั้นโลกอินเทอร์เน็ตอะ volume มันสูงมากๆเลยอะ การที่เราจะสร้างเพจแค่ไม่กี่บาทอะหรือว่า เราจะทำอะไรเกี่ยวกับเพจอย่างเงี้ย มันคุ้มค่ามากๆนะครับ อยากให้อยากให้เข้ามาในโลก การขายออนไลน์อย่างเต็มตัว แล้วก็ทำแบบมีคุณภาพแบบมีคุณภาพคืออะไร ทำให้มันดีอ่ะทำให้มัน challenge มากกว่าคนอื่นอ่ะ แน่นอนพี่คนอื่นเขาก็คิดแบบเราเหมือนกัน คนอื่นคิดเหมือนเราแบบเราเหมือนกัน อยากทำเหมือนกันและทำด้วยเหมือนกัน และบางอย่างก็ทำเหมือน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 กัน สิ่งหนึ่งที่คนที่เขาประสบความสำเร็จมีคือความแตกต่างนะครับ ในเมื่อ Market Share มันเหมือนกัน ผมไปย้ำเสมอว่าในเมื่อ Market Share เหมือนกันนะ เราจะต้องมีความ challenge ธุรกิจตัวเองให้มันแตกต่าง ให้มันไม่เหมือนชาวบ้านเล่นใหญ่เล่นเวอร์ไปก่อนเลย ในโลกเนี่ยโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยใน volume เนี่ย เอาแค่ประเทศไทยก่อนก็ได้เนี่ย ที่มีคนไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคนเนี่ย แบ่งเป็นเด็กแบ่งเป็นอะไรก็เหลือสักสี่สิบล้านคนเนี่ย คนต่างชาติก็ประมาณสามล้านสี่ล้านคน เราก็ดูกลุ่ม target ที่มันเหมาะต่อ product เรา หรือว่ามันมีหลาย ๆ แพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Shopee Lazada นะครับ หรือว่าจะเป็นอ่า TikTok ไอ จี นะครับ ไอ จี ก็จะเป็น เจ้าเดียวกับ Instagram หรือว่าเป็น Twitter ทุกอย่างขายได้หมดเลย แต่เราศึกษา detail ของเขาดีๆ ศึกษาวัฒนธรรมของเขาดีๆนะครับ ศึกษาในเรื่องของกฎของเขาดีๆนะฮะ แล้วเราก็ดูว่าสินค้าราคาของเรากำไรของเราเหมาะที่จะไปอยู่ตรงไหนนะครับ และตอนนี้อย่าเอาไปไว้ อย่าไปคิดว่า เฮ้ย คนขายใน Facebook แม่งรวยว่ะ แล้วก็ตัวเองมี กำไรอยู่หกสิบบาท แล้วจะมายิงโฆษณา ผมบอกเลยอย่าไปยิง <laughs> ใครไปยิงที่ไหนแล้วบอก เอ้ย ยิงเลยยิงเลย อย่าไปยิง นะฮะ หรือว่าถ้าจะยิงก็จัดโปรให้มันแบบเป็นขายส่งอะล็อตใหญ่ๆเอานะครับ ไม่งั้นก็ เสียค่าโง่ไป เราเราต้องยังไงอะ เดี๋ยวนี้ ครูไม่ต้องรอให้ใครมาสอนหรอก ไม่ต้องไปจ้างโค้ชจ้างอะไรหรอกพี่ ไม่ต้องไปฟังอะไร ฟัง YouTube อะคนประสบความสำเร็จเขาเต็มหมดเลย การที่ฟังคนที่เขาประสบความสำเร็จอะผมจะฟังตลอดเลยนะ ฟังทุกวัน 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 มันจะซึม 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 พอการฟังทุกวันปุ๊บ มันจะทำให้การที่เราไปลองผิดลองถูกมันน้อยลงนะครับ และตอนนี้เราก็จะทำให้เรา เสีย budget น้อยลงด้วยนะฮะ เอามา adapt ใช้อันไหนที่มันดีเหมาะต่อเราก็เอามา adapt ใช้นะครับทำตัวให้เป็นน้ำเต็มแก้วนะครับ แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกน้ำทุกอย่างมาอยู่ในแก้วเราเนาะ เอาเลือกน้ำที่มันคิดว่ามันเหมาะต่อแก้วเราเท่านั้นก็พอ เพราะบางทีถ้าเราเลือกน้ำที่มัน